วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย ชาวบ้านทั่วไปเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดบรมธาตุ แต่ส่วนใหญ่นิยมเรียกชื่อว่าวัดทุ่งยั้ง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดนี้ให้เป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และเขียนชื่อวัดนี้ว่าวัดมหาธาตุ เป็นชื่อทางราชการ วัดแห่งนี้มีโบราณสถาน โบราณวัตถุที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง พระมหาเจดีย์ทรงลังกา พระสารีริกธาตุ สอง พระวิหารหลวง และพระประธานในวิหารหลวง สาม พระอุโบสถ พระประธานซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวง ชาวบ้านได้ถวายนามว่าหลวงพ่อโตบ้าง หลวงพ่อประธานเฒ่าบ้าง หลวงพ่อหลักเมืองบ้าง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองทุ่งยั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธียกปลียอดทองคำ เจดีย์พระบรมธาตุ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระบรมธาตุ ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้